ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชนผ่านทางรายการอปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม Mhz
รายการอปมชคุยข่าวเช้าวันนี้นะฮะขอบคุณข่าวสารข้อมูลดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะครับ วันนี้นะฮะ เริ่มกันที่ ข่าวนี้กันก่อนแล้วกันนะฮะสิงห์บุรีแถลงข่าวงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันครับย้อนตำนานวิถีชาวบ้านก่อนกรำศึกนะฮะเริ่ม สองถึงหก กุมภาพันธ์นี้ครับ นายสุเมธธีรนิตินะฮะผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีครับเป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันครับพร้อมด้วยร้อยโทสิทธิชัยนะฮะตันทสิทธิ์นะฮะท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสิงห์บุรีครับนายสุภวัฒน์นะคงดีครับนายอำเภอค่ายบางระจันนายเสรียอดระยับครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสิงห์บุรี นายสาโรจน์นะฮะภูลมีครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ายบางระจัน โดยมี นางวัฒนาธีรนิติฮะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสิงห์บุรีนายวรดิศรอ่อนนุชผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีนางสาววีรวรรณจันทนเสวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีหัวหน้าส่วนราชการสื่อมวลชนประชาชนร่วมรับฟังการแถลงข่าวการจัดงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นครับระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะฮะณบริเวณอนุสาวรีย์วีรชนค่ายบางระจันนะฮะอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีครับเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของเหล่าวีรชนค่ายบางระจันที่เสียสละชีวิตรวมพลังต่อสู้กับกองทัพพม่าข้าศึกด้วยความจงรักภักดีต่อชาติบ้านเมืองตลอดจนเพื่อความ เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะฮะของจังหวัดสิงห์บุรีด้วยนะฮะและกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนบนครับโดยมีการจำลองนะฮะชุมชนบ้านละจันที่สะท้อนชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านแบบโบราณในยุคนั้นครับเช่นมีการตีดาบนะฮะมีการซ้อมมวยซ้อมดาบการสีข้าวตำข้าวตีไก่เป็นต้นครับและอาหารพื้นบ้านเช่นการทำ ปลาเกลือตากแห้งนะฮะตุนเป็นเสบียงไว้ในยามศึกสงครามการสับ ปลาทำอาหารต้มแกง ต่างๆนะฮะรวมถึงขนมไทยครับผู้เฒ่าผู้แก่ของชุมชน บ้านนะฮะคอยผูก ประเจียดนะฮะสายสิญจน์นะฮะประพรมน้ำมนต์เพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับชาวบ้านเหล่านักรบผู้กล้าในยามสงครามครับ สำหรับกิจกรรมด้านบนเวทีครับก็จะมีในส่วนของศิลปินนักร้องที่มีชื่อเสียงและก็มีการประกวดธิดาวีรชนครับมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมมีลิเกพื้นบ้านครับก็มีเช่นในวันที่สองครับกับเต่าภูสินนะฮะสามกุมภาพันธ์นะกับการประกวดที่ดี ธิดาวีรชนบางระจันนะฮะสี่กุมภาพันธ์กับลิเกนะฮะเทพบุตรสุดที่รักครับห้ากุมภาพันธ์กับอ ลีโอ อาทิตย์นะฮะไม่หมดหนี้และก็หกกุมภาพันธ์ไลอันนะฮะกาดบัณฑิตครับนอกจากนี้นะยังมีการแข่งขันชกมวยไทยครับและกิจกรรมขบวนแห่จากหกจังหวัดครับที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของกลุ่มจังหวัดภาคกลางมีการออกร้านจำหน่ายของสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชนและกลุ่ม เอส เอ็ม อี ของจังหวัดสิงห์บุรีครับเพื่อส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวส่วนไฮไลท์ของงานครับคือการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสมย้อนรอยประวัติศาสตร์วีรชนค่ายบางระจันครับในวันที่สามและวันที่สี่กุมภาพันธ์นี้นะฮะซึ่งเปิดให้ประชาชนได้ชมฟรีนะครับก็อย่าพลาดนะกับงานสดุดีวีรชนค่ายบางระจัน สองถึงหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ นี่คือข่าวแรกนะฮะ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่า เช็คเช็คกันแล้วหรือยัง เช็คเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองสำหรับผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนผ่านแอปนะฮะทางรัฐครับมีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขสามารถนะฮะตรวจสอบสิทธิ์ได้รับเงินในโครงการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐครับได้ตั้งแต่วันอ่า และตั้งแต่ วันพุธที่ ยี่สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะฮะด้วยวิธีการดังนี้ครับโดยการเปิดแอปทางรัฐนะเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบสถานะกันนะครับนะฮะก็ โครงการนี้เขาจะเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่าน Digital Wallet ครับว่าอยู่ใน ขั้นตอนใดนะฮะก็เข้าไปเช็คกันได้ครับคุณสมบัตินะผู้ที่ได้สิทธิ์นะฮะเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทเฟสสองคือนะฮะกลุ่มผู้สูงอายุครับนะคุณสมบัติต้องมีดังนี้ครับต้องเป็นผู้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐครับเสร็จตามกำหนดนะฮะและก็เป็นคนไทยมีสัญชาติไทยครับอายุตั้งแต่หกสิบปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะฮะ วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะหรือว่าเกิดก่อน หรือในวันที่สิบหกกันยายนนะสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะฮะ และก็ไม่เป็นผู้ที่มี เงินนะที่พึงประเมินเกิน แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับนะฮะสำหรับภาษี สำหรับปีภาษีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะและก็ ไม่เป็นผู้มีเงินฝากรวมกันเกิน ห้าแสน บาทนะฮะและก็ไม่เป็นผู้ เอ่อ อยู่ในสถานสงเคราะห์ครับใน สังกัดกระทรวงการพัฒนาคมสังคมและความ เอ่อ และความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ และก็ไม่เป็น เอ่อ ในส่วนของผู้ต้องขังนะครับนะฮะ ก็ ที่จะได้รับสิทธิ์นะฮะนี่ก็อีกหนึ่งข่าวไปเช็คกันนะฮะ เช็คแล้วหรือยังอ่ะ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่า สำนักงานเขตพื้นที่นะฮะการศึกษาประถมศึกษาสิงห์บุรีห่วงใยนะฮะเกี่ยวกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดเล็กครับ พี เอ็ม สองจุดห้า ขอให้สถานศึกษาติดตามนะฮะสถานการณ์และก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับและก็ปฏิบัติตามมาตรการด้วยนะครับนี่ ก็เป็นข่าวฝากมานะฮะ ไปดูข่าวต่อไปกันเลยดีกว่าครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีจัดประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดนะฮะ ห้ามิติการสื่อสารแน่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาครับนางสาววีรวรรณจันทนเสวีครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดนะฮะจังหวัดสิงห์บุรีประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะฮะ ตาม คำสั่งของคณะกรรมการการประชาสัมพันธ์แห่งชาตินะฮะ ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงวันที่ สิบห้า สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะฮะ ณ ห้องประชุมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรีครับโดยมีนายวิรยุทธ์รวดเร็วครับประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีเป็นอนุกรรมการและเลขานุการนะฮะหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาและองค์กรภาคเอกชนเป็นคณะอนุกรรมการซึ่งคณะอนุกรรมการชุดนี้ครับมีบทบาทหน้าที่ดำเนินการจัดทำแผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัดให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีครับและก็นโยบาย แผนประชาสัมพันธ์แห่งชาติครับรวมไปถึงยุทธศาสตร์จังหวัดครับเพื่อบรรจุเข้าสู่แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดด้วยนะฮะ กลุ่มจังหวัดและก็ขับเคลื่อนสู่ปฏิบัติ ในระดับพื้นที่นะฮะ กรมประชาสัมพันธ์มุ่งขับเคลื่อนนะฮะการดำเนินงานภายใต้แผนปฏิบัติ การด้านประชาสัมพันธ์แห่งชาตินะฮะอย่างต่อเนื่องนะโดยใช้แนวทางการพัฒนาด้านความ ด้านการประชาสัมพันธ์และก็สื่อมวลชนนะของประเทศนะเป็นแนวทางหลักในการดำเนินงานครับ กำหนดนโยบายกำกับติดตามและก็บูรณาการการสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนต่อเรื่องสื่อสารที่สำคัญนะ ประจำปีครับกำหนดการ และก็คัดกรองเรื่องที่สอดคล้องกับความต้องการ รวมไปถึงข้อมูลข่าวสารที่สำคัญและผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนะฮะ ส่งเสริมให้ประชาชนเกิดความรู้เท่าทันสื่อและก็ข้อมูลข่าวสารที่ไม่เป็นจริงนะฮะ ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ต่อการรับรู้การใช้ประโยชน์ในข้อมูลข่าวสารของประชาชน สนับสนุนเป้าหมายของยุทธศาสตร์ชาติที่สามนะ แผนแม่บทยุทธศาสตร์ชาติประเด็นที่สิบนะ ในแผนย่อยที่สามการใช้ สื่อและก็ สื่อมวลชนนะในการปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมของคนในสังคมครับ ในการ ในด้านการบริหารนะฮะ จัดข้อมูลข่าวสารในพื้นที่นะฮะ ให้สอดคล้องกับเรื่อง สื่อสารที่สำคัญครับ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งมิ ทั้ง ห้า มิติการสื่อสารนะ สิบสี่ เรื่องหลักแล้วก็ สี่สิบ เรื่องย่อยครับ และก็มิติการสื่อสารนโยบายเร่งด่วนอย่างครอบคลุมเพื่อให้ขับเคลื่อนงาน เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะฮะ นะ อันนี้ก็เป็นของกรมประชาสัมพันธ์ฝากข่าวมา <laughs> ยาวยาวนิดนึง ยาวนิดนึง ไปดูข่าวกันต่อดีกว่าครับ จากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรีครับ ขอเชิญชวนประชาชนในเขตนะฮะ ในเขตเลือกตั้ง ร่วมแสดงความคิดเห็นนะ และก็ข้อเสนอแนะ เรื่องการแบ่งเขต เลือกตั้ง สมาชิกสภา เทศบาลนะฮะ ในจังหวัดสิงห์บุรีทั้ง แปด แห่งนะฮะ โดยจัดทำเป็นหนังสือส่งให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรีได้ที่ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรี อาคาร สอง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสิงห์บุรี ตำบลบางมัน อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรีนะ ได้ตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับนะ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดข้อมูลรูปแบบการแบ่งเขตเลือกตั้ง และก็แบบรับฟังความคิดเห็นนะฮะ รวมไปถึงข้อเสนอแนะนะ ได้ทาง คิว อาร์ Code ของทางเว็บไซต์ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ รูปแบบการแบ่งเขตนะฮะ การเลือกตั้งของสมาชิกสภาเทศบาลในจังหวัดสิงห์บุรี อืม ก็จะบอกว่า หลังจากการเลือกตั้ง ในส่วนของ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้ว เดี๋ยวเขาจะเลือกตั้งในส่วนของสมาชิกองค์การบริหาร เอ่อ ไม่ได้ดิ สมาชิกของทางเทศบาลกันต่อนะ <laughs> ช่วงนี้ ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็กำลังจะเลือกตั้งกัน อ่ะ ไปดูข่าวต่อไป ข่าวนี้มาจากไหนหนอ ผู้ประกันตนต้องรู้นะฮะ บอร์ดประกันสังคมเห็นชอบปรับเงินสมทบประกัน สังคมนะฮะ ขั้นบันได สาม ขั้น เขาเริ่มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไปจนถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะฮะ ก่อนนำเข้าสู่การพิจารณาของครม.คาดว่ากระบวนการทั้งหมดนี้จะแล้วเสร็จภายใน สี่ถึงห้า เดือนนี้ และก็จะเริ่มดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ซึ่ง กฎกระทรวงต้องออกมาก่อนนะการบังคับใช้ หก เดือนนะฮะ การปรับเงินสมทบประกันสังคม ใหม่แบบ สาม ขั้นมีอะไรบ้าง ค่าจ้าง <laughs> ค่าจ้าง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะฮะ ต้องจ่ายเงินสมทบประกันสังคมสูงสุดประมาณที่ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะฮะ ต่อเดือนครับ และก็ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เอ้ย ไม่ใช่สิ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะฮะ จะมีการปรับค่า ปรับเป็นค่าจ้าง สองหมื่น บาท และก็ จะต้องจ่ายเงินสมทบสูงสุดถึง หนึ่งพัน บาทต่อเดือนด้วยฮะ อืม อืม <laughs> และก็ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปนะฮะ จะมีการปรับเป็นค่าจ้าง สองหมื่นสามพัน บาท นะ และก็จ่ายเงินสมทบสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ไม่ใช่สิ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน โอ้ ตาเริ่มลายแล้ว <laughs> อ่ะ ช่วงนี้ข่าวกำลังมาแรงนี่เลยเกี่ยวกับการสมรสเท่าเทียมนะฮะ การสมรสเท่าเทียมประเทศแรกในอาเซียนนะฮะ กับกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับ โอกาสของทุกคนที่จะสร้างครอบครัวได้อย่างเท่าเทียมนะฮะ ไทยเป็นประเทศแรกครับนะในประวัติศาสตร์ครับ ได้ออกกฎหมายของการของอ่า ได้ออกกฎหมายเกี่ยวกับนะการสมรสเท่าเทียมนะฮะ ไทยเป็นประเทศนะฮะแรกในประวัติศาสตร์ กฎหมายของอาเซียนนะฮะที่เปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกันนะฮะได้สมรสกันนะฮะ และไทยยังเป็นประเทศที่ สามสิบแปด ของโลกด้วยนะฮะที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมกันนะครับนี่ และก็เขาจะมีการแก้ แก้ไขคำว่าชายหญิงสามีภรรยานะฮะว่าเป็น เป็นคำว่าบุคคลผู้มั่นผู้รับมั่นและผู้ และคู่สมรส <laughs> เรียกยากเข้าไปใหญ่ <laughs> นะเมื่อทั้งสองฝ่ายอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะฮะสามารถสมรสแล้วก็หย่ากันได้นะครับอืมนะ แย่แล้วแย่แล้ว <laughs> อ่ะนะมาต่อมาต่อมาต่อยังไม่หมดเริ่มแล้วนะฮะกับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม นะฮะก็คือวันนี้แหละนะฮะ ที่อำเภอและก็เขตครับและก็สถานทูตไทยในต่างประเทศทั่วโลกนะฮะ กระทรวงมหาดไทยนะฮะโดยกรมการปกครองพร้อม อำนวยความสะดวกการจดทะเบียนสมรสนะตามกฎหมายสมรสเท่าเทียมครับพร้อมกันทั่วประเทศในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ครับ บนหลักความเสมอภาคและเท่าเทียมครับภายใต้แนวคิดสมรสเท่าเทียมยินดีกับทุกความรักนะฮะ แปดสิบเจ็ด อำเภอทั่วไทยนะฮะ รวม รวมถึงนะสนับสนุนการดำเนินงานตามกฎหมายฉบับนี้นะที่ประกาศใช้ด้วยนะฮะ การเตรียมความพร้อมของสำนักงานทะเบียนและอำเภอนะฮะแปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งนะสำนักงานเขตกทม ห้าสิบ เขตรวมทั้งสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลไทยในต่างประเทศ เก้าสิบสี่ แห่งจำนวน สี่ ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านระเบียบครับโดยร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจดทะเบียนครอบครัวฉบับที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับรับรองการอยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวระหว่างบุคคลเพศหลากหลายนะฮะ คู่มั่น คู่รักมั่นและก็คู่สมรสกันได้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะผมก็เริ่มงงแล้ว ซึ่งจะทำให้ทราบสิทธิ์และก็หน้าที่นะฮะและก็สถาน สถานะครอบครัวที่เท่าเทียมครับ ช่วยส่งเสริมสร้างความเข้มแข็งของครอบครัว ที่ก่อตั้งขึ้น สอง ด้านระบบนะฮะเป็นการแก้ไขระบบทะเบียนสมรสและก็ทะเบียนหย่านะฮะและ ทดสอบระบบนะฮะรวมทั้งจัดเตรียมผลิต แบบพิมพ์ใบสำคัญการสมรสนะฮะ และใบสำคัญการหย่าเพื่อรับรองการให้บริการที่เพิ่มสูงขึ้นด้วยโอ้ ด้านบุคคลนะฮะจัดทำชุดความรู้และ อบรมเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทะเบียนนะในสามประเด็นได้แก่ความรู้ทางด้านกฎหมายการให้บริการประชาชนการบริการที่เป็นสากลบนหลักความเสมอภาคและเท่าเทียมด้วย สี่ อ่ะ ด้านการจัดกิจกรรมครับ ได้จัดกิจกรรม Kick Off แล้วก็กิจกรรม เชิงสร้างสรรค์ที่จะจัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศครับ ณ ที่ว่าการอำเภอทั้ง แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งในวันนี้นะฮะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับทุกความรักนะฮะ รัฐบาลพร้อมส่งเสริมความเสมอภาคและก็เท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัตินะฮะ ช่วยเสริมสร้างภาพลักษณ์ของประเทศไทยในระดับนานาชาตินะฮะ เป็นประเทศที่ยอมรับนะฮะ และเคารพสิทธิมนุษยชน สนับสนุนความหลากหลายทางเพศนะฮะ ก็ขอเชิญชวนเข้ารับบริการจดทะเบียนสมรสได้ณที่ว่าการอำเภอและก็สำนักงานเขตทุกแห่งทั่วประเทศครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าสี่แปด นะครับ วันนี้วันแรกนะ อ่ะ วันนี้วันแรก <laughs> เออ ลืมถามไป ไอ้ใบสมรสเนี่ย มันมีวันหมดอายุไหมครับ <laughs> น่าจะไม่มีใช่ไหมครับ <laughs> ทำแบบตลอดชีพ <laughs> อ่ะ โอเค ขอบคุณกับรายการ อปมชคุยข่าวนะ ขอบคุณกับข่าวสารข้อมูลดีๆจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสิงห์บุรีกันด้วยแล้วกันนะฮะ ที่ ส่งข่าวมอบข่าวกันให้นะฮะ ให้พี่น้องชาวสิงห์บุรีได้ทราบข่าวสารต่างๆนะ ช่วงนี้ก็ รณรงค์เกี่ยวกับเขาเรียกอะไรล่ะ การเผาด้วยนะฮะ <laughs> ช่วงนี้งดเผากันไปก่อนแล้วกันนะฮะ อ่ะ ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะ กับรายการ อปมชคุยข่าวเช้าวันนี้ครับ
ติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ประชาชน ผ่านทางรายการ อปมชคุยข่าวจังหวัดสิงห์บุรี ได้ที่สถานีวิทยุอินบุรีเรดิโอ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสาม เมกะเฮิรตซ์